สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน siam square นะคะ สาขา toa payoh ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ ขณะนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 34 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอาหารที่เราออเดอร์นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ที่สาขาทุกสาขานะคะของ siam square เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเอาเป็นบุฟเฟ่ต์หรือจะเอาเป็น à la carte นะคะ โอ้ยน่าทานมาก ไหนบอก diet <laughs> อะไรคือ diet คะ